มัดรวมความน่ารักชมภาพวันวานยังหวานอยู่ของซุปตาร์เกาหลีสำหรับวันที่ ห้า พฤษภาคมของทุกปีถือว่าเป็นวันสำคัญของเหล่าเด็กๆเกาหลีใต้เพราะเป็นวันเด็กแห่งชาตินะครับซึ่งสำหรับปีนี้เหล่าคนดังหลายๆคนก็ขอร่วมเฉลิมฉลองวันดีๆวันนี้นะครับกันหลากหลายนะรวมถึงลิซ่าด้วยหรือเปล่านะที่พาทิพย์ไปเที่ยวกับจีซูนั่นเองนะและล่าสุดนะครับก็มีการควักเงินบริจาคเงินให้กับการกุศลเพื่อช่วยเหลือเด็กๆเช่นสองนางเอกคนดังนะครับเบซูจีและคิมโกอึนนะครับส่วนบางรายก็มีการงัดภาพวันเด็กของตัวเองออกมาเผยแพร่ให้ยนโฉมความน่ารักกันนะครับอาทิเช่นคุณทนายสุดหล่อจากวิเซนโซนะครับหนุ่มซุงจุงกิที่โพสต์ภาพตอนเด็กนะครับซุงจุงกิมาแบบน่ารักน่าดูในขณะที่ซอฮยอน Girls' Generation ก็มักรวบรวมความน่ารักในวันวานให้ชมเหมือนกันนะแต่เหล่าแฟนคลับพระนางตัวพ่อตัวแม่ก็นำภาพวัยเด็กของดาราเหล่านั้นนะครับมาแชร์กันให้ชมนะครับไล่ตั้งแต่นะครับจอนจีฮยอนนะครับฮยอนบินนะครับซอเยจีและซงเฮเคียวนะครับอีดองกุ๊กกงยูรวมถึงไอยูด้วยนะก็ไปรับชมความน่ารักของดาราเกาหลีชั้นนำนะครับตามภาพนี้เลยนะครับว่าเป็นใครกันบ้างแล้วก็เดากันนะว่าตอนเด็กเนี่ยโตมาเป็นยังไงกันนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตาม